ก็ตั้งแต่ คบกันมา
ครับ
ผมยังไม่เคยบอกขอแต่งงานเขาเลยครับ ก็วันนี้จะขอเขาแต่งงาน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
พิธีการครับ
เชิญครับ
Sun is filling up the room, and I can hear you dreaming. Do you feel the way I do right now? I wish we would just give up, 'cause the best part is falling, call it anything but love. And I will make Sure to keep my distance. Say I love you and you're not listening. And how long can we keep this up?
ทุกคนคงเห็นรูปถ่ายที่วันนี้ที่เขาถ่ายขึ้นมา เขารอยยิ้มของเขา แล้วก็ความอารมณ์ดีของเขาแบบมีแต่คนพูดถึงตลอดเวลา แล้วก็รอยยิ้มของเขาทำให้ผมมีความสุขครับ ผมอยากกอดเขาอีกครั้งครับ
โอ้โห พูดอะไรไม่ออกขอกอดเลยแล้วกันนะครับโอ้น่ารักมากนะครับเห็นแล้วตื้นตันแทน
ตลอดเวลาพี่โอก็ดูแลเมย์เป็นอย่างดี แล้วก็ให้เมย์ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์วันคริสต์มาสหรือวันเกิดนะคะ ก็วันนี้เมย์มีดอกกุหลาบ100 ดอก ให้พี่โอ
หลายดอกจริงๆครับ
100 ดอกเลยค่ะ
100 ดอกครับตรงนี้ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับกุหลาบกล่องนี้ด้วยนะฮะโอ้โหเป็นลังไม้สวยงามมากนะครับ
ก็ให้เต็มร้อยทั้งหัวใจเลยนะคะ ไม่ได้แบ่งให้ใครแล้ว
โอ้โห
Make sure to keep my distance. Say I love you when you're not listening. How long till we call this love, love, love?